สรุปทฤษฎีกฎหมายกรีกและโรมัน จาก Bodenheimer Jurisprudence:PhilosophyAnd MethodsOfTheLawSection 1 และ Section 7 ส่วนที่ 1 ทฤษฎีกฎหมายกรีกยุคแรก ทุกชาติและประชาชาติในโลกนี้ ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ ได้พัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับความยุติธรรมและกฎหมายที่มีความชัดเจน และการแสดงออกที่แตกต่างกันไป การเริ่มต้นการสำรวจปรัชญากฎหมายด้วยทฤษฎีของชาวกรีก เนื่องจากผู้นำทางปัญญาของกรีกโบราณ มีพรสวรรค์พิเศษในการวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและสังคมอย่างลึกซึ้ง ชาวกรีกกลายเป็นครูทางปรัชญาของโลกตะวันตก และปรัชญากรีกเปรียบเสมือนภาพสะท้อนของปรัชญาโลกโดยรวม แม้ว่าบางสมมุติฐานและข้อสรุปของนักคิดกรีก อาจไม่ผ่านการทดสอบของกาลเวลา แต่แนวทางการตั้งคำถามและสำรวจปัญหาพื้นฐานของชีวิตในเชิงปรัชญายังคงมีคุณค่ายั่งยืน ดังที่นิเช่กล่าวว่า เมื่อเราพูดถึงชาวกรีก เราโดยไม่รู้ตัวกำลังพูดถึงวันนี้ และเมื่อวาน แนวคิดกฎหมายในยุคโบราณของกรีก มุมมองในยุคโบราณ จากผลงานมหากาพย์ของโฮเมอร์ และบทกวีของเฮเซียด กฎหมายในยุคนี้ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่มาจากเทพเจ้า และเผยแสดงผ่านเจตจำนงของเทพเจ้า เฮเซียดชี้ว่า สัตว์ป่า ปลา และนกกินกันเอง เพราะไม่รู้จักกฎหมาย แต่ซุส เทพเจ้าสูงสุด มอบกฎหมายให้มนุษย์เป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ โดยแยกแยะโนมอส และการจัดระเบียบของธรรมชาติที่ไร้เหตุผล ออกจากโลกมนุษย์ที่มีเหตุผล หรืออย่างน้อยก็มีศักยภาพในความมีเหตุผล ซึ่งต่างจากความสงสัยของนักปรัชญาโซฟิสต์ในยุคหลัง ที่มองว่ากฎแห่งธรรมชาติ ให้สิทธิแก่ผู้แข็งแกร่งในการกดขี่ผู้ที่อ่อนแอ ความเชื่อมโยงระหว่างกฎหมายและศาสนา ในยุคแรก กฎหมายและศาสนายังไม่แยกจากกันอย่างชัดเจน คำพยากรณ์แห่งเดลฟี ซึ่งถือเป็นเสียงของเจตจำนงเทวะ มักถูกปรึกษาในเรื่องกฎหมายและการออกกฎหมาย การตัดสินคดีและการบัญญัติกฎหมาย เต็มไปด้วยพิธีกรรมทางศาสนา และกษัตริย์ ซึ่งเป็นผู้พิพากษาสูงสุด เชื่อว่าได้รับอำนาจจากซุส ตัวอย่างจากแอนติโกเน ในโศกนาฏกรรมของโซโฟคลิส แอนติโกเนแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างกฎหมายศักดิ์สิทธิ์และกฎหมายของมนุษย์ แอนติโกเนฝ่าฝืนคำสั่งของกษัตริย์ครีออน ที่ห้ามฝังศพพี่ชายของเธอ คือโพลินีเซส เพราะเขาได้ละเมิดกฎหมายของรัฐ เธอเลือกฝังศพตามพิธีกรรมทางศาสนา โดยอ้างถึงกฎหมายที่ไม่ได้เขียนไว้ ซึ่งมีอยู่ชั่วนิรันดร์และมิอาจละเมิดได้ ปัญหาความขัดแย้งระหว่างกฎหมายสองระบบนี้ เป็นประเด็นสำคัญที่นักคิดกฎหมายทุกยุคสมัยให้ความสนใจ การเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาล การแยกปรัชญาออกจากศาสนา ปรัชญากรีกเริ่มแยกออกจากศาสนา และวิถีชีวิตดั้งเดิมของกรีก ถูกวิพากษ์อย่างเข้มข้น กฎหมายไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคำสั่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากเทพเจ้า แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากความจำเป็น และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามใจ ความยุติธรรมถูกวิเคราะห์ในแง่จิตวิทยามนุษย์ หรือประโยชน์ทางสังคม โดยปราศจากคุณลักษณะเชิงอภิปรัชญา นักปรัชญาโซฟิสต์นักคิดกลุ่มนี้เป็นตัวแทนแรกของสัมพัทธวัตและความสงสัยทางปรัชญา โพรทาโกรัส ปฏิเสธความรู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของเทพเจ้า และเสนอว่ามนุษย์เป็นมาตรฐานของทุกสิ่ง โดยความเป็นอยู่เพียงเป็นการปรากฏที่มีสีสันแห่งอัตวิสัย เขายังเชื่อว่าทุกประเด็นมีอย่างน้อยสองมุมมอง และหน้าที่ของวาทศิลป์คือการทำให้มุมมองที่อ่อนแอกลายเป็นมุมมองที่แข็งแกร่ง แอนติฟอนแยกแยะระหว่างฟีซิสกับโนโมส โดยมองว่าฟีซิสเป็นสิ่งที่จำเป็นและมิอาจเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนโนโมสเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยพละกำลัง และเปลี่ยนแปลงได้ตามเวลา บุคคล และสถานการณ์ การละเมิดกฎหมายของรัฐอาจไม่ถูกลงโทษหากไม่ถูกจับได้ ซึ่งบ่งชี้ว่ากฎหมายของมนุษย์เป็นเพียงพันธนาการของสิทธิตามธรรมชาติ คัลลิเครส เสนอสิทธิของผู้แข็งแกร่ง โดยอ้างว่าในธรรมชาติทั้งในสัตว์และมนุษย์ ผู้แข็งแกร่งย่อมเหนือกว่าผู้ที่อ่อนแอ กฎหมายของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นโดยคนส่วนใหญ่ที่อ่อนแอเพื่อทำให้ทุกคนเท่าเทียมกัน ซึ่งขัดแย้งกับความไม่เท่าเทียมตามธรรมชาติ ผู้แข็งแกร่งที่ฝ่าฝืนกฎหมายจึงกระทำตามฟีซิส เทอร์ซิมาคัสเห็นด้วยว่ากฎหมายถูกสร้างขึ้นโดยผู้มีอำนาจเพื่อประโยชน์ของตนเอง ใน Republic เขานิยามความยุติธรรมว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ผู้ที่ยอมทำตามกฎหมายคือผู้ที่ส่งเสริมประโยชน์ของผู้อื่น และทำร้ายตนเอง ดังนั้นการกระทำอย่างไม่ยุติธรรม หากไม่ถูกจับได้ จึงให้ผลดีกว่าการทำตามความยุติธรรม สรุป ทฤษฎีกฎหมายกรีกยุคแรกมองกฎหมายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากเทพเจ้า และเชื่อมโยงกับศาสนา โดยเน้นความยุติธรรมและสันติภาพ แต่ในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาล นักปรัชญาโซฟิสต์ได้ท้าทายมุมมองนี้ โดยมองกฎหมายเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ พร้อมทั้งแยกแยะระหว่างกฎหมายธรรมชาติ หรือกฎหมายที่มนุษย์กำหนด ซึ่งนำไปสู่การถกเถียงเรื่องความยุติธรรมและอำนาจ ที่ยังคงมีความสำคัญในปรัชญากฎหมายจนถึงปัจจุบัน ส่วนที่ 2 Section 2 มุมมองของเพลโตเกี่ยวกับกฎหมาย การต่อต้านแนวคิดของโซฟิสต์ โซเครติส ในบทสนทนากับทาซิมาคัสใน Republic ของเพลโตสามารถโน้มน้าวให้ผู้ฟังได้ว่าคำจำกัดความของความยุติธรรมของทาซิมาคัสถูกทำให้กลับหัวกลับหาง โซเครติสและเพลโต 429 ถึง
348 ก่อนคริสตกาล เห็นว่ารูปแบบความคิดของโซฟิสที่เต็มไปด้วยความสงสัยและสัมพัทธวัตเป็นอันตรายต่อความเป็นอยู่ของสังคมและความกลมเกลียวของรัฐ โซเครติสมุ่งเอาชนะความเป็นอัตวิสัยและสัมพัทธวัตของโซฟิส โดยสร้างระบบจริยธรรมที่ตั้งอยู่บนทฤษฎีคุณค่าที่ได้รับการพิสูจน์อย่างเป็นกลาง อย่างไรก็ตาม โซเครติสไม่ได้เขียนแนวคิดของตนเองลงเป็นลายลักษณ์อักษร แนวคิดปรัชญาของเขารู้จักกันผ่านบทสนทนาของเพลโต ซึ่งใช้โซเครติสเป็นตัวแทนในการแสดงปรัชญาของตนเอง ความแตกต่างระหว่างความยุติธรรมและกฎหมายในปรัชญาของเพลโต ความยุติธรรม ในมุมมองของเพลโต ความยุติธรรมคือการที่มนุษย์ทำหน้าที่ของตนในสถานะของชีวิตที่สอดคล้องกับความสามารถของเขา ทุกคนในสังคมมีหน้าที่เฉพาะ และควรจำกัดการกระทำของตนในการปฏิบัติหน้าที่นั้น บางคนมีพลังในการปกครอง บางคนเหมาะสมเป็นผู้ช่วยเหลือผู้ปกครอง และบางคนเหมาะสมเป็นพ่อค้า ช่างฝีมือ หรือทหาร เพลโตเชื่อในความไม่เท่าเทียมตามธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์จัดตั้งระบบชนชั้นในรัฐของเขา เขาเปรียบเลยว่าเทพเจ้าใส่ทองคำในตัวผู้ที่มีความสามารถในการปกครอง เงินในผู้ช่วยเหลือ เช่นทหาร และเหล็กและทองแดงในเกษตรกรและช่างฝีมือ ลูกหลานส่วนใหญ่จะมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ แต่บางครั้งอาจเกิดการผสมผสาน เช่นลูกของผู้ปกครองอาจมีส่วนผสมของเหล็กหรือทองแดง ซึ่งต้องถูกจัดให้อยู่ในสถานะที่เหมาะสมตามธรรมชาติของเขา ผู้ปกครอง คนทอง ต้องเป็นนักปรัชญามีอำนาจสมบูรณ์ และใช้เหตุผลอย่างไม่เห็นแก่ตัวเพื่อประโยชน์ของรัฐ ผู้ช่วยเหลือ คนเงินเป็นทหารที่สนับสนุนผู้ปกครอง ส่วนคนเหล็กและทองแดงเป็นชนชั้นผลิต 2 ชนชั้นแรกต้องละทิ้งครอบครัวและทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อทุ่มเทให้กับหน้าที่สาธารณะ โดยการแต่งงานถูกกำกับโดยรัฐเพื่อวัตถุประสงค์ทางพันธุกรรม ส่วนชั้นที่ 3 ได้รับอนุญาตให้มีครอบครัวและทรัพย์สินส่วนตัวใต้การกำกับของรัฐ ความยุติธรรมในรัฐของเพลโตเกิดจากการที่แต่ละชนชั้นยึดมั่นในหน้าที่ของตนอย่างเคร่งครัด โดยไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของผู้อื่น การทำหน้าที่ของตนและไม่ยุ่งกับเรื่องของผู้อื่น คือความยุติธรรม มุมมองต่อกฎหมายใน The Republic ใน Republic เพลโตมองว่ารัฐในอุดมคติควรปกครองโดยสติปัญญาอันเป็นอิสระของบุคคลที่ดีที่สุดมากกว่ากฎหมาย ผู้พิพากษาควรมีดุลพินิจอย่างมาก ในการตัดสินข้อพิพาทโดยไม่ถูกผูกพันด้วยกฎหมายที่ตายตัว รัฐนี้เป็นรัฐบริหารที่เน้นการปกครองโดยปราชญ์ในบทสนทนา The Statesman เพลโตอธิบายว่ากฎหมายไม่สามารถกำหนดสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนได้อย่างแม่นยำ เนื่องจากความหลากหลายของบุคลิกภาพกิจกรรมของมนุษย์ และความเปลี่ยนแปลงไม่หยุดยั้งของกิจการมนุษย์ กฎหมายประกอบด้วยนามธรรมและการทำให้เรียบง่ายเกินไป ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่อำนาจเต็มของกฎหมาย แต่เป็นอำนาจเต็มของผู้ที่มีความรู้ในศิลปะแห่งการปกครองและมีปัญญา การเปลี่ยนแปลงมุมมองในช่วงปลายชีวิต The Laws ในช่วงทศวรรษสุดท้ายของชีวิต อาจได้รับอิทธิพลจากประสบการณ์ล้มเหลวในการพยายามจัดตั้งรัฐในอุดมคติที่เมืองซิราคูสในซิซิลี เพลโตเริ่มเปรียบเทียบรัฐที่ปกครองโดยสติปัญญาอันเป็นอิสระ กับรัฐที่จำกัดอำนาจของผู้ปกครองด้วยกฎหมาย แม้เขายังคงยึดถือว่ารัฐที่ปราศจากกฎหมายเป็นรูปแบบการปกครองที่สูงสุดและสมบูรณ์แบบที่สุด แต่เขาเห็นว่าการทำงานของรัฐเช่นนี้ต้องอาศัยบุคคลที่มีปัญญาสูงสุด และการตัดสินที่ปราศจากข้อผิดพลาด ซึ่งหาได้ยาก ดังนั้นเพลโต เสนอรัฐกฎหมายเป็นทางเลือกอันดับสอง ในงานสุดท้าย The Laws ผู้ปกครองไม่ได้มีอิสระในการบริหารความยุติธรรมโดยปราศจากประมวลกฎหมายอีกต่อไป แต่ต้องกลายเป็นผู้รับใช้กฎหมาย ผูกพันด้วยกฎหมายทั่วไป ที่กำหนดพฤติกรรมของพลเมืองอย่างเท่าเทียม สรุป เพลโตต่อต้านความสงสัยและสัมพัทธวัตของโซฟิส โดยเน้นความยุติธรรมที่ตั้งอยู่บนการแบ่งหน้าที่ตามความสามารถและความไม่เท่าเทียมตามธรรมชาติของมนุษย์ ใน Republic เขาสนับสนุนการปกครองโดยปราชญ์ที่มีสติปัญญาโดยไม่ต้องยึดติดกับกฎหมาย แต่ในช่วงปลายชีวิตใน The Laws เขายอมรับว่ารัฐที่ยึดกฎหมายเป็นทางเลือกที่เป็นจริงมากกว่า เนื่องจากความหายากของผู้นำที่มีปัญญาสมบูรณ์แบบ